สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ พูดนะ
ไม่ใช่ไอ้บ้าจางคนละพัน
ว่าเป็นอยากได้ละทีนี้
ยาต่อยาว่าต่อ
ซื้อหยังก็
เสียงดัง เสียงดัง
อันอยู่หน้าเวทีนี่บ่ยางเลย
แอบเดียวถ่ายตรงนี้ เอาวะ
เมื่อยบ่มื้อนี้
อ่อนหลายหลายได้ดูที่เจ้า
สนใจอะไรมันเป็น เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเพราะว่าที่เป็นหมาเป็นแมวมันสนใจอะไร
จ้าจ้าจ้า รวยๆเด้ออีหล่า
มากหลาย
เอาพัดลมอยากคือเลือดแท้ เอา อันจุดจุดมันเย็นย้อนบ่ละแม่
มันเย็นบอก
วันนี้เราจะ น้องปู สวัสดีครับฮะ เออ โค้ดรับขนาดรับอยู่เขายังเห็นได้ทัน
คนรับ
นี่แหละเอิ้นว่ารับซอย โอ้นี่ไหมที่มาของคำว่ารับซอย รับซอยจุ
คนรับมาลูกกันพ่อลูก
ตอนนี้ลูกกันทั่วประเทศแล้ว
ตอนนี้ลูกกันทั่วประเทศแล้ว
ก็รับแล้ว
ก็รับแล้ว
ที่เราไม่หน่อยนะ
ไม่ไหนว่าแม่หอดบ้านแล้ว
มาบ้านไหน
เอา
ยอดครับ มากเลยวันนี้ใส่ชุดสีม่วง
เอาออกมาได้ไหน รับไร
เราฝากบอกได้แต่เพราะว่าเราบอกมาเราไม่มีเสียง
คุณย่าบอกมาบอกคุณย่า
ขอให้ไปหน่อยหายไวๆนะครับ
ก็ฝากหน่อย
ไหว้คุณย่าแล้ว
ไม่หน่อยเป็นบ้านบอก จะว่าเอิ้นพ่อการใช้แน่เนี่ย เราก็รู้ด้วยเนี่ย ไปแน่เพื่อนเนี่ย
ครับแทะไม่ได้เพราะว่าถือกล้องให้พี่เองจี้อยู่
สาวน้อยทุกแห่งขอขอบคุณ FC แฟนคลับและทางเจ้าภาพทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเรา มาเป็นมรดกสมเด็จในงานในแต่ละปี
คอนเทนต์คอนเทนต์
มาจ้างสาวน้อยแห่งเยอะที่สุดของจังหวัดนั้นเราจะจัดโชว์พิเศษให้ อย่างปีนี้จังหวัดนี้ที่ได้ไปศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
เห็นบ่
ศรีสะเกษแดนปราสาททอง ของกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ
ที่แรกครับ
เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี
พรุ่งนี้เจอกันนะนี่
การแสดงโชว์นี้
จะเลี้ยงอะไร
เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรี
งมหอยดีกว่า
ที่ให้ความรักความเมตตา
เอ๊ะเบิร์ดจะเขาสิพาเพิ่นไปหาอยู่ไสบ่หอย
ในขางบ้านเท่านี้
เข้าสู่การแสดงโชว์ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ทางบ้านอะโต๊ะบางไงหนึ่ง
ปักโดนั่นสิควร
การแสดงโชว์นี้สาวน้อยเพชร
งมไปงมมาได้กบ
เอาอะไรออกจากน้ำไม่ได้เลยนะ
ร้องโชว์ตรงนี้เพื่อตอบแทนคณะท่านเจ้าภาพที่ให้ความไว้วางใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวย
พ่อนนท์ดูหอยคลิปนี้มันเลย
เล่นมาจากผมแล้วมันเด็กก่อน
ท่านบอสโจโนมันทอง เจอหน้าหน่อยไหมคะ
บอลไม่มีเอามิดทีนไปเลย
โอ้ย
รับเรื่องหยัง
แค่มุกตลกสาวหน่อยใช่ปะ
จำได้อยู่ไอ้มอนละวายอยู่ บอลไม่มีเอาไหม บอลเขาอยู่วงอื่นแล้ว ที่นี่มีแต่อุ้งอิง
ลำดวนหอ
หัวอะไรไม่รู้เรื่อง
อยู่จากเก่าหอ
เออ
เอาของมาบ้านนี่
ท่าน
บอกเลย บ่หลานเลย
ผู้ให้เฮา
เดี๋ยวบ่รอเดี๋ยวบ่รอซับเหงื่อก่อนกล้องไหล ควันรถ
เน่าอย่าง
เอาแม่
โอ้ย
แม่โจแม่
โอ้ย
คนใดตาลือ
ว่าเสนาที่ตาก่อน
ตา
ทาลิปก่อนบ่จ้าพ่อ
อ้าว
บอกด้วยสื่อมนต์ขลัง
ขอทาลิปบอ
เสียงซ้อดังยังบรรเลง เพราะเป็นเพลงอีสานใต้ มือนี้ จังตก
ปังไปปัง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 
อาจจะ
เทวดาของพ่อเทวดา
ไปแล้วอ่ะ
30นี้
30
อีกหนึ่งวันเท่านั้นนะถอยหลังอีกหนึ่งวันเท่านั้น
ตอนนี้คือ
9โมงเช้าผู้บ่าวคนแรก
รุ่นใช้ระดับโลกไหม
แมน รุ่นใส่อึ่งไข่ไงเลย
ระดับโลก
รุ่นใช้ยังใครไงเลย
รุ่นใส่อึ่งไข่ไงเลย
เออ
ขนาด teaser ก็อันดับที่เท่าไหร่แล้ว teaser ตอนนี้
10ครับ
10
พอนนท์อาชีพแล้วเนี่ยแสนละพันเนี่ยแสนวิวต่อ 1,000 บาทเนี่ย
1,000 บาทมันบ่
ล้านวิวต่อ 10,000 บาท
แสนวิวต่อ 80,000 บาท
ล้านวิวต่อ 10,000 บาท
เออ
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 แสนวิวต่อ80,000 บาท
โอ้ย
เพิ่มไม่เรื่อย
จัดไปลูก
นี่ยังก็80,000เนาะ
แค่เอาไอ้รับ
บอกดูดูเด็ก
รุ่นใส่
โอ้ยสิบอกให้ว่าดนตรีแบบกินใจแห้งเพลง
เดี๋ยวจะพอเอา
ผ่อนสโลว์ผ่อนถึงโป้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 ง
มันมากหลายเพลงนี่ว่าไม่ได้รับโจทย์แต่โดนเด้วันเพลงนางเอกน้อยมานี่ ก่อนอื่นหานางเอกน้อยมาดิถือว่าเราวางเกมการตลาดได้ดีพอดีสมควรถ้าปล่อยได้ตอนนั้นมันก็ยังไม่ใช่เพราะช่วงนั้นหมอลำมัน fever ก็เลยปล่อยอื่นหานางเอกน้อยเด้
แล้ววันที่ 30 ปล่อยเพลงลาแล้วไปเห็นอย่างต่อ
หานางเอกน้อย กลับไปหากิน แมงเมาต่อ
พ่อพ่อไทยมีบอกวันที่30
เมื่อวัน10ที่บอกฟังต้องแบ่งงานกันไป ต้องแบ่งงานกันไป พอที่ดีเสียพ่อเสียใจเสียดายบางครั้งเลยเมื่อที่30อีหลาลีนี่มีเป็นนางเอกพร้อม เพลงหัวใจกินฮอดเพลงพอที่ไปวันที่8ให้เพิ่นเป็นนางเอก MV เพราะว่าเคยบอกเพิ่นว่ามันต้องมีเพลงให้นางเอกคักๆเลยให้เพิ่นเป็นนางเอกพ่อจะไปขึ้นฮ้อ ลุงจันทร์แม่ท่านสทจันทร์แม่
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอสืบสานศิลปะ
ถามเอามาเดียวมึง
เอาแต่จังไหนล่ะ
มันเป็นงานอยู่สุรินทร์พ่อก็ร่วมเป็นกรรมการเป็นประธานน้ำเพิ่นแม่
พ่อเสือหลวงพ่อเสือ
พ่อที่ไปน้ำขึ้นห้อ พ่อจะไปกับงานวางเสียงเลิกอะไรนี่เลย ก็ได้ไปขึ้นห้อเขาจะมันเป็นงานไง คนเป็นหมื่นหมดแล้วเขาจะว่า ท่านสทก็เลยบอกพ่อไปแค่ พูดละ2 อาทิตย์3 อาทิตย์พูดละ
เอาล่ะล่ะ
เอา กำลังอีกปีเนาะ
ยังไง
ไม่ส่วนลากัน
พอก็ได้ไปงาน
ใช่ใช่พ่อติดงานใหญ่งานระดับประเทศ
นางเอกพี่ลูกเขา
ไม่ได้
ถ่ายเหมือนเดิม แต่ว่าพ่อติดงานใหญ่ระดับประเทศเดี๋ยวต้องส่งแอดมินหนึ่งรถตู้ไปเก็บภาพอุ๋งอิ๋งโดยตรงเลย
เดี๋ยวพ่อจะคอหากับว่าไปตัว
แมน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 
เดี๋ยวพ่อจะวิดีโอคอหากับว่า
พ่อก็สิทักหาให้กำลังใจเราละ
เอ้าแล้วพ่อโน่นล่ะจ๊ะ
ไปพ่อน้องก็ไปพ่อน้องให้เป็นกำลังใจอีละ พ่อสิไปผู้เดียวก็มาเดียวนี่
ก็พ่อโจเป็นสิ่งร่องตั้งแต่มือนั่นเลยดิ
แมน เดี๋ยวให้ทีมงานเฮานี่แหละอยู่โรงการใช้มันก็สิไปเบิ่งให้กำลังใจลูกหลานตัว ให้กำลังใจลูกหลานให้กำลังใจลูกหลานไป
ไปแล้วจ้า
ไป
พี่น้องครับวันที่30แล้ววันที่8ครับหัวใจคิดฮอด นะครับยิงสอง
พ่อเจ็บบ่คือหอดดอกพ่อเอกพ่อเจ็บคือหอดดอก นักร้องเสีย โอ้
นางเอก
พ่อ
อย่าคิดว่าพ่อหูอย่าอย่า
โอ้ยมันได้แล้วคืนไปเองนะพี่น้อง
อย่าเบิ่งตาเบิ่งสายตาอย่า
บัว
แม่นว่าพี่บอลเอง นะ
โอ้ยมาจอดิทานจะจับผิดน่ะ
นะ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสักก่อนครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ต้องถามบักเตือนหนาเข้า
วันที่2 ถึง 10นี่ครับ
ภาษาจะ
อย่าลืมจะพลาดครับ วันที่ 30 นะครับปล่อยเพลงอีหลาเก่านาฬิกานะครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ